และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่จ่า
วันนี้กินอะไรดีนะเนี่ย
หนุ่มสุดหล่อในเมืองซิมที่ชอบทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจแต่ทำไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ใส่ พริกเข้าไป ฟักหรือซิมเบิง โอ้เป็นแต่แซ่บ
เขาคือชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเมืองหนองซิมซิตี้
อ๋อเฮ้ยนั่นมันผู้สาว
ดังนั้นการพบปะทักทายเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่ดี
ผมทำลาบอร่อยนะสนใจอยากกินไหมล่ะ พอดีหนูไม่ชอบกินลาบชอบกินต้มอึ่งอะค่ะ
และบางครั้งในเมืองหนองซิมซิตี้นี้มันจะมีคนประหลาดอยู่เต็มไปหมด
เฮ้ยผมมีซอยจุมีใครสนใจอยากร่วมวงไหมบอกเลยว่าเสื้อ
โอ้ดูนั่นสิดูท่าทางพี่จ่าของเราจะเริ่มเข้ากับเพื่อนบ้านได้แล้วนะ
บอกเลยว่าลาบอร่อยสุดไม่ยอมเชื่อ
เฮ้ยแต่ผมมีซอยจุนะสนใจกินเปล่า
แลดูพวกมึงหิวนะเนี่ย
โอ้โอแย่ละสิดูท่าทางฉันจะลืมบอกไปนะว่าพี่จ่าแกเป็นพวกเสือผู้หญิง
ซอยจุมันไม่อร่อยเท่าลาบเรา จริงๆใต้เตียงเนี่ยมีบ้องด้วยนะ
ไว้บ้องอะไรคะบ้องข้าวหลามเหรอ
เปล่าหรอกพอดีมันเป็นบ้องกัน
แย่ละสิแลดูแม่สาวคนนี้จะตกหลุมพรางของพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เล่น ROV จริงๆพี่จ่าเล่น ROV เก่งนะสนใจเล่นด้วยกันไหมพอดีพี่จ่าชอบเล่นอลิส carry อะ
ว้ายบ้าชอบเล่นอะไรแปลกๆหนูเล่นยอนโลม
ณบ้านหนองซิมซิตี้นั้นมี
<laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผู้คนอาศัยอยู่มากมายและหลากหลายนิสัยกันไป
ทำอะไรอยู่ครับสาวสวย
อ๋อหนูใส่เบ็ดกบอะพี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอพี่จ่านั่นทำอะไรน่ะมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า
หนาวไหม
ก็หนาวอยู่ค่ะทำไงดีเอ่ย
หนาวก็กลับไปนอนห่มผ้าที่ห้องตัวเองนะไอสัตว์
อ้าว
ให้มันน้อยๆหน่อยเผลอแค่แป๊บเดียวออกเดทกันซะแล้ว
สนใจกินแล้ว มึงใครเนี่ย
จังซี่มันต้องถอนไอ้ ย่า
แต่เอาเหอะยังไงก็ออกเดทกันแล้วไม่สั่งอะไรให้สาวดื่มหน่อยล่ะ
จริงๆนะตอนนั้นชอบกินก้อยมากอะ
บาร์เทนเดอร์ครับขอเหล้าขาวให้เธอคนนี้หนึ่งที่ครับ
จัดไปบักขำน้อย
โอ้โหพูดถามน้อยผมนี่ยกเลย
สุดท้ายตายยังหมา
เมาละ
เดี๋ยวนะคู่เดทกูหายไปไหนเนี่ย
อยู่ดี ไหว
และดูความสัมพันธ์ของพี่จ่ากับ
จริงๆนะ
พี่ไม่
น้องลีจะเพิ่มขึ้น
เชื่อ
ก็รักหลอกฉัน
เรื่อยๆ
ไม่
หยอก
แย่แล้ว
เชื่อ
เล่น
สิแบบนี้สงสารน้องลีจังเลยอ่ะ
เนี่ยขอกอดหน่อยได้ไหม
ไม่อะไม่ให้กอด
20 บาทขาดตัว
โอเคดิว
ความสัมพันธ์ของพี่จ่าและน้องลีนั้นพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอย่างเรื่อยๆโดยที่น้องลีไม่รู้เลยว่าพี่จ่านั้นมันเสือ
จริงๆนะไม่ได้หยอกเล่น หลอกก็ได้ เมื่อยตัวเนาะ
ไป
อุ๊ย
ไปเลยตาบ้อง
โทษทีเมื่อยไปหน่อย
นี่เนี่ย
ผมจำได้ว่าผมเคยบอกไปแล้วนะว่าเมืองนี้คนแปลกๆเต็มไปหมด
ซอยจู โนเน บอกแล้วเมื่อวานไปกินพิซซ่าแต่สั่งซอยจูเขาไม่ให้ไล่ผมบอกร้านเฉยเสียใจว่ะ
และดูเหมือนว่าสองคนนี้จะ
บาย คืนนี้ไปกินซอยจุกันนะอย่าลืมล่ะ
นี่มึงเป็นอะไรกับซอยจุเนี่ย
จ้าจ้าจ้ารู้อยู่ว่าอยู่ในช่วง in love
จริงๆนะ
แต่เกรงใจคนโสดบางคนด้วยนะ
ไม่อยากจะพูด
จริงเหรอ
ซอยจุนะคืนนี้ ซอยจุ
<laughs> มานี่
อุ้ย
เดี๋ยวนะมึงหยุดก่อนเลยพี่
โอ้ย
จิบจัง
จ๋านั่นรุ่นยายมึงเลยนะน่ะ
ห้องผมมีแมวนะสนใจปะ
โอ้ยอยากดูอยู่ด้านหลังด้วย
แต่ถึงจะเป็นเสือผู้หญิงยังไงแต่สุดท้ายเรื่องเงินก็จำเป็นนะเป็นฟรีแลนซ์น่ะเหมาะสมกับนายแล้วพี่จ่า
น่าเบื่อ
โอ้ยปวดชี้จ่องโอ้ย ทำงานยังไงให้เหมือนในชีวิตจริงวะเนี่ย
และบางครั้งความสัมพันธ์ของคนสองคนมันก็ไปเร็วมากกว่าที่เราคิด
กลับบ้านเฮ้ย
นี่ลีเราไปกินซอยจุ๊กันอยู่บนเตียงนะ
เฮ้ยไอพี่จ่าเบาได้เบาไอพี่จ่ามึงใจเย็นพี่จ่าพี่จ่า
ดีนะ นิดนึง